สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันที่ผมจะมาคุยกันถึงเรื่องของโปรไบโอติก โปรไบโอติกเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ ที่เป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับในชีวิตมนุษย์ไปในปัจจุบัน เดี๋ยวนี้เรากินอาหารอะไรต่างๆเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยมันแทบจะไปส่งเสริมตัวแบคทีเรียหรือตัวจุลินทรีย์ในกระเพาะอาหารในลำไส้ที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าที่ควร สังเกตได้ว่าสมัยนี้คนท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อท้องท้องเดินต่างๆมีเยอะนะครับแก๊สในกระเพาะแท้แก๊สในช่องท้องแก๊สในลำไส้ แล้วนอกจากนั้นยิ่งมีการผายลมก็ยิ่งมีกลิ่นรุนแรงเสียอีกด้วย นั่นก็เป็นเนื่องจากว่าจุลินทรีย์ในลำไส้มันไม่ปกติจุลินทรีย์ในลำไส้มันไม่มีคุณภาพนะนั่นคือปัญหาของคนยุคปัจจุบัน งั้นโดยเทคโนโลยีทางด้านไมโครออร์แกนิซึมนะครับก็ทำให้นักวิทยาศาสตร์เขาคิดค้นตัวจุลินทรีย์ที่เป็นธรรมชาตินี่แหละแต่เขาสร้างได้ เขาเพาะเลี้ยงได้นะครับเอาออกมา เอาขึ้นมากลายเป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่เราใส่ลงไปใน ลำไส้ของเราแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อลำไส้เราอย่างยิ่งนะครับเรียกว่าโปรเรียกว่าโปรไบโอติกคำว่าโปรไบโอติกนี้ก็เป็นความหมายของคำพูดที่ อาจจะย่อความได้ว่าเป็นสารตั้งต้น นะครับที่เกิดขึ้นจากจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดการตั้งต้นในคุณภาพของการย่อยอาหารคุณภาพของการดูดซึมอาหารคุณภาพของการ ปรับสมดุลในลำไส้คุณภาพของการสร้างอุจจาระ คุณภาพของการบีบตัวคลายตัวของลำไส้ ก็ทำให้เราเกิดความสบายตัว นอกจากนั้นตัวโปรไบโอติกยังมีความสำคัญมากกว่านั้นอีกเยอะเลยนะครับที่ผมจะกล่าวในวันนี้ท่านผู้ชมถ้าเผื่อฟังแล้วก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้มากทีเดียวในเรื่องของโปรไบโอติกนะครับว่าเขามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับกับสุขภาพของเราโปรไบโอติกที่ได้มาตรฐานที่มนุษย์มนุษย์สร้างขึ้นนะ แล้วก็ผสมลงไปในอาหารก็ได้หรือกรอกใส่ปากดื่มน้ำตามก็ได้ก็เป็นโปรไบโอติกที่จะต้องมีจำนวนของเชื้อจุลินทรีย์ขั้นต่ำประมาณ สองพัน ล้านเซลล์นะครับ สองพัน ล้านเซลล์นี่ถือว่าเป็นเป็นจำนวนมาตรฐานที่สามารถที่จะทำให้ลำไส้นั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อันนี้เป็นส่วนสำคัญทีเดียว จุลินทรีย์ที่เป็นโปรไบโอติกอันนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นเชื้อประจำถิ่นเราทุกวันนี้เราสร้างเราพยายามสร้างเชื้อประจำถิ่นเชื้อประจำถิ่นหรือเจ้าถิ่นเนี่ยนะครับว่าพูดง่ายๆตามภาษานักเลงนะเราสร้างเชื้อขึ้นมาเพื่อจะใส่ลงไปในลำไส้เพื่อให้มันกลายเป็นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นในพื้นที่ของลำไส้ที่เป็นรอยต่อระหว่างลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่มาต่อกัน ตรงนั้นเป็นบริเวณที่หลังจากอาหารได้ย่อยแล้ว ดูดซึมแล้วแล้วก็จะกลายมาเป็นอุจจาระแล้วเป็นกากอาหารแล้วตรงนั้นแหละครับเป็นเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ ที่จะเรียกว่าชิงดีชิงเด่นกันในแง่ของสุขภาพของทางเดินอาหารได้นะครับ เราจึงต้องใส่ตัว โปรไบโอติกที่เป็นเชื้อที่ดีเข้าไป เพื่อเอาไว้เป็นเจ้าถิ่นในส่วนของของพื้นที่ตรงนั้นภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า normal flora นะ normal flora เป็นคำพูดที่หมายความว่าเป็นเชื้อที่เข้าไปยึดพื้นที่ให้มีปริมาณของจุลินทรีย์ที่เราต้องการที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยให้มีจุลินทรีย์ของเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่นั้นให้มากที่สุด มากกว่ามากกว่าจุลินทรีย์เดิมเพราะจุลินทรีย์เดิมที่สร้างปัญหาให้เราเยอะแยะมากมายมันก็เป็นจุลินทรีย์ที่มีพิษมีภัยมีโทษต่างๆหลายชนิดนะครับให้เกิดท้องเสียเกิดท้องอืดเกิดท้องผูกเกิดท้องรุนแรงต่างๆรวมทั้งถึงโรค ภูมิแพ้ในภูมิแพ้ในทางเดินอาหารทำให้เกิดอาการถ่ายเหลวถ่ายกระปิดกระปอยอยู่แทบจะตลอดเวลาที่เราเรียกว่าเป็นโรค ไอ บี เอส ก็สามารถแก้ได้โดยการใช้ตัวจุลินทรีย์นี้เชื้อประจำถิ่นนี้เราใส่เข้าไปเพื่ออะไรเพื่อต้องการไปยึดพื้นที่ให้มีเชื้อที่ดีควบคุมพื้นที่นั้น เพื่อจะได้แปลงสภาพของกากอาหารที่ย่อยแล้วดูดซึมแล้วเนี่ยให้กลายไปเป็นกากอาหารที่ เหมาะสม นะครับไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและนอกจากนั้นไอ้ความเป็นกรดเป็นด่างในลำไส้ระหว่างลำไส้เล็กกับลำไส้ใหญ่อันนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อเราปรับสมดุลของความเป็นกรดเป็นด่างในลำไส้เล็กต่อลำไส้ใหญ่ให้มันมีความเป็นด่างอ่อนก็จะเป็นความเหมาะสมอย่างยิ่ง ต่อการที่จะทำให้เราเกิดความสบายตัวแล้วก็เกิดความ การกระตุ้นภูมิต้านทานกระตุ้นอื่นๆอีกมากมายที่ผมจะพูดต่อไปในวันนี้ นะครับล้วนแล้วแต่เป็นหัวข้อที่ มีประโยชน์มากนะครับมีประโยชน์มากเชื้อประจำถิ่นหรือตัวจุลินทรีย์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะของการรักษาสมดุลของความเป็นกรดด่างของลำไส้ นี่เป็นผลงานชิ้นแรกที่จุลินทรีย์เขาทำงานให้กับเรานะครับรักษาสมดุล ของ พี เอช ของความเป็นกรดด่างนะฮะ ผมบอกเลยว่าต้องต้องการให้เป็น เป็น ด่างอ่อนถึงจะเป็น สภาพพื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเผื่อเราสามารถควบคุม ความเป็นด่างความเป็นกรดของลำไส้ได้ถูกต้องแล้ว มันจะส่งผลดีต่อระบบภูมิต้านทานที่อยู่ในช่องท้องผมพูดหลายทีแล้วนะครับท่านผู้ชมคงจะจำได้ว่าระบบภูมิต้านทานของร่างกายของมนุษย์ของเราที่ใหญ่สุดครอบคลุมพื้นที่ใหญ่สุดก็คือ ระบบภูมิต้านทานที่อยู่ในช่องท้อง ถ้าเผื่อเราสามารถควบคุมพื้นที่ตรงนี้ได้ด้วยจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ทำให้เกิดความเป็นกรดด่างที่เหมาะสมได้ก็เท่ากับว่าเราควบคุมพื้นที่ของระบบภูมิต้านทาน พื้นที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายเอาไว้ ให้เกิดความแข็งแรงสมบูรณ์ได้ ภูมิต้านทานในลำไส้แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ทำให้ลำไส้แข็งแรงนะครับทำให้การทำงานของลำไส้ทำงานด้วยความราบรื่นลดอาการท้องอืดท้องเสียต่างๆกำจัดกลิ่นกำจัดกลิ่นที่รุนแรงดังนั้นหลายคนที่ทานอาหารไม่ดีมีจุลินทรีย์ที่ไม่ดีในลำไส้เยอะๆเนี่ยเวลาขับถ่ายออกมาแล้วจะมีกลิ่นที่รุนแรงได้นะครับอันนี้คงไม่ต้องเจาะลึกมากพูดแล้วเห็นภาพพจน์ เห็นภาพพจน์ก็ทุกคนเข้าใจได้ นอกจากนั้นยังทำให้เพิ่มความแข็งแรงของผนังลำไส้ เพิ่มความแข็งแรงของผนังลำไส้ทำให้ทำให้เกิดความทำทำความสะอาดได้ง่าย นะครับ แล้วก็มันเป็นการ ฟื้นฟูเส้นใยอาหาร หมายถึงอาหารที่เราย่อยแล้วกลายเป็นกากอาหารแล้วเนี่ยในนั้นจะมีเส้นใยอยู่ด้วย ถ้าเรากินอาหารถูกต้องเหมาะสม ก็จะยิ่งมีเส้นใยอยู่ของเขาในปริมาณมากนะครับ เส้นใยต่างๆเหล่านี้จะทำหน้าที่ในการทำความสะอาดผนังลำไส้ ถ้าผนังลำไส้มีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงดี เส้นใยต่างๆเหล่านี้เวลาเคลื่อนตัวเข้าไปกับพร้อมกับอุจจาระในลำไส้ใหญ่ มันก็จะทำหน้าที่ในการเก็บกวาดทำความสะอาดผิวของลำไส้ใหญ่ของเราให้สะอาดด้วย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นตัวกำหนดการป้องกันมะเร็งลำไส้ นะครับ เป็นการป้องกัน มะเร็งลำไส้ แล้วก็ยาวไปถึงเรื่องของการดูแลเรื่องของคนที่เป็นริดสีดวงทวารด้วย คนที่เป็นริดสีดวงทวารกับเบ่งมากๆนะครับ กับท้องผูกนะฮะ ท้องผูกไม่ค่อยถ่ายง่ายๆ ต้องเบ่งใช้ความรุนแรงในการเบ่ง ท่านเหล่านี้มักจะมีปัญหาเรื่องของริดสีดวงทวารได้นะครับ ก็คือการบวมบวมปูดออกมาของหลอดเลือดนะครับ ที่รูทวารได้ โปรไบโอติกช่วยได้ครับ เพราะว่าเขาทำให้อุจจาระนิ่ม อุจจาระสมบูรณ์แบบ เกิดการขับเกิดการเคลื่อนตัวได้ดี แล้วก็ทำให้การขับถ่ายดี เท่ากับว่าเป็นการแก้ปัญหาเรื่องเรื่องของริดสีดวงทวารไปด้วยถ้ามีนะครับ ผมเคยมีคนไข้คนหนึ่งที่เขาเป็นริดสีดวงทวารแล้วเขาก็ทานโปรไบโอติก ที่ผมแนะนำ ก็ปรากฏว่าผ่านไปประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์เขาบอกว่าริดสีดวงของเขา มีขนาดเล็กลงเล็กลงจนกระทั่งเป็นปกติ นี่เป็นข่าวที่น่ายินดีนะครับ เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าโปรไบโอติกช่วยเรื่องของริดสีดวงทวารได้ประมาณหนึ่งนะครับ คุณสมบัติของตัวแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ ที่เป็นโปรไบโอติกนะอีกอีกคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญมากคือ จุลินทรีย์พวกนี้หลายตัว เป็นตัวเพิ่มออกซิเจน มันคายออกซิเจนออกมาจากตัวมันเองด้วย ทำให้เกิดกระบวนการย่อยอาหารการดูดซึมอาหารมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นดังนั้นในขณะที่ลำไส้เล็กกำลังถูกย่อยด้วยน้ำย่อย เมื่ออาหารพร้อมที่จะถูกย่อยถูกดูดซึมแล้ว แล้วถ้ามีปรากฏการณ์คือมีออกซิเจนในในในกระบวนการนี้เพิ่มขึ้น การดูดซึมการ ย่อยต่างๆของลำไส้เล็กก็จะมีความ มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะครับ มีผลต่อการดูดซึม สารอาหารที่ดีเข้าไปสู่ ร่างกายของเราได้ด้วยนะครับ เพิ่มออกซิเจน เพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยอาหารด้วยนะฮะกระตุ้นให้เกิดการบีบตัวคลายตัวของลำไส้ได้ดี เกิดผล เกิดการผายลมที่มีกลิ่นที่ เรียกว่ากลิ่นเป็นกลิ่นเฉพาะตัวไม่รุนแรง กลิ่นของที่การที่เราผายลมเมื่อเกิดกลิ่นเนี่ยตัวกลิ่นนี้จะเป็นตัวบอกสุขภาพของลำไส้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเผื่อผายลมออกมาแล้วกลิ่นก็เป็นกลิ่นที่ อ่อนเป็นกลิ่นที่เรียกว่าเป็นกลิ่นเฉพาะตัวก็ถือว่าสุขภาพของลำไส้ของเรานั้นปกติแข็งแรงดี นะครับ นี่คือเรื่องราวของการทำงานของจุลินทรีย์ในระบบลำไส้ทั้งหมดที่ผมพูดถึงนะครับต่อมาจุลินทรีย์ไม่เฉพาะไม่ไม่ทำงานเฉพาะในลำไส้เท่านั้นนะ เพราะจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เขามีสารคัดหลั่งออกมาจากตัวเขาเอง นะครับเยอะแยะจุลินทรีย์ที่เป็นชนิดสายพันธุ์ที่เป็นโปรไบโอติกที่ดีๆเนี่ยก็มีอยู่ในเกณฑ์ประมาณสิบกว่าสายพันธุ์สิบสี่สายพันธุ์นะที่ผม ที่ผมดูแลอยู่เนี่ยนะครับก็ทำให้มีจำนวนหรือมีชนิดพันธุ์ของจุลินทรีย์เยอะเมื่อมีชนิดพันธุ์ของจุลินทรีย์มากสารคัดหลั่งที่ออกมาจากจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้ก็จะมีมากมีหลากหลาย ซึ่งต่างๆเหล่านี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมไม่ใช่ให้ประโยชน์เฉพาะในลำไส้อย่างเดียวนะครับเพราะว่าสารคัดหลั่งที่ออกมาจากจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้มันจะแทรกซึมผ่านผนังลำไส้เข้าสู่หลอดเลือดและเมื่อเข้าสู่หลอดเลือดได้สารที่ที่สารที่จุลินทรีย์ต่างๆพวกนี้หลั่งออกมาเป็นสารคัดหลั่งก็จะวิ่งไปตามกระแสหลอดเลือดทั่วทั่วร่างกาย เอาไปใช้ประโยชน์ทั่วร่างกายได้มากนะครับได้เข้าสู่ระบบเลือดนะครับสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสารคัดหลั่งจากสารคัดหลั่งต่างๆนี่คือลดอาการของกรดไหลย้อนดังนั้นคนที่ทานโปรไบโอติกอยู่เป็นประจำจะช่วยลดอาการของกรดไหลย้อนได้ดีนะครับกรดไหลย้อนได้ดี ลดอาการท้องเสียเรื้อรังที่เราเรียกว่าเป็นโรค ไอ บี เอส ที่ผมพูดไปแล้วตอนต้น ไอ บี เอส นี่เกิดจากการที่เรามีความอ่อนแอ ภูมิต้านทานในช่องท้องอ่อนแอมากนะครับแล้วว่าแล้วก็ระบบจุลินทรีย์ที่ย่อยอาหารทำงานได้ไม่ดีลำไส้อ่อนแอนะครับไม่แข็งแรงก็ทำให้เกิดการถ่ายกระปิดกระปอยเหมือนกับคนท้องเสียอยู่ตลอดเวลาทานแป๊บเดียวก็ถ่ายแล้วทานแป๊บเดียวก็ถ่ายแล้วต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ถ่ายวันหนึ่ง หลายๆครั้งกระปิดกระปอยเป็น อาการของภูมิต้านทานในช่องท้องที่อ่อนแอมาก ลำไส้อ่อนแอมากนะครับ ดังนั้นใช้โปรไบโอติกก็สามารถช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับในอาการ ในปัญหาต่างๆเหล่านี้ไม่น่าเชื่อว่าสารคัดหลั่งของจุลินทรีย์มีส่งผลต่อความเป็นกรดด่างในช่องปากด้วย ถ้าเราทานจุลินทรีย์ที่ดีที่เหมาะสมเข้าไปเนี่ยสารคัดหลั่งที่แทรกซึมผ่านผนังลำไส้เข้าสู่ระบบเลือดมันทำหน้าที่ในเรื่องของช่องปากทำให้ช่องปากของเรามีกลิ่นปากน้อยลงอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสะอาดในช่องปากช่วยได้ได้ได้ดีทีเดียวลดอาการภูมิแพ้โดยรวมของร่างกายนะครับมีเป็นอีกข้อหนึ่งที่ ที่เพิ่มเติมเข้ามา ลดอาการภูมิแพ้ต่างๆของร่างกายทำให้ร่างกายเราเกิดป้องกันการติดเชื้อนะครับเขาป้องกันการติดเชื้อหรือติดเชื้อแล้วก็ภูมิต้านทานของเราสามารถที่จะทำลายเชื้อนั้นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ลดปริมาณของกลิ่นกาย กลิ่นตัวของเราก็จะได้ไม่รุนแรงด้วยนะฮะนี่คือสิ่งที่สารคัดหลั่งของจุลินทรีย์นั้นช่วยได้นะครับคนเป็นเบาหวานคงชอบมากเพราะว่าสารคัดหลั่งของจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้ทำหน้าที่ในการเร่ง การเอาน้ำตาลไปเผาผลาญเป็นพลังงานเร็วขึ้นและเพิ่มขึ้นดังนั้นถ้าผมใช้โปรไบโอติกด้วยและคุมอาหารให้ดีๆด้วยเนี่ยมีส่วนทำให้ควบคุมเบาหวานได้ดีนะครับคนเป็นเบาหวานคงชอบดังนั้นคนเป็นเบาหวานนี่ควรอย่างยิ่งเลยที่จะหา จุลินทรีย์ที่เป็นโปรไบโอติกดีๆนะโปรไบโอติกดีๆทานไว้เป็นประจำจะช่วยได้ระดับหนึ่งทีเดียวนะ และยิ่งถ้าเกิดท่านควบคุมอาหารได้ดีอีกส่วนหนึ่งด้วย ก็จะทำให้การควบคุมอาหารของท่านนั้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้น สำหรับคุณผู้หญิงนะครับการที่ได้รับสารคัดหลั่งของเชื้อจุลินทรีย์เข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยทำให้ช่องคลอดสะอาด นะครับนี่สำหรับคุณผู้หญิงนะมีจุลินทรีย์บางตัวนะในในในสิบกว่าสายพันธุ์เนี่ยมีบางสายพันธุ์ที่มันมีสารคัดหลั่งช่วยให้ปรับ พี เอช ในช่องคลอดของคุณผู้หญิงให้ ให้เหมาะสมและเกิดความสะอาดด้วยเมื่อช่องคลอดสะอาดมี พี เอช ที่ดีแล้วมันจะเป็นการป้องกันการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ไวรัส เอช พี วี นี่เป็นไวรัสที่กระตุ้นให้เกิดการเกิดเป็นมะเร็งปากมดลูกนะฮะมะเร็งปากมดลูก ดังนั้นการที่เรามีจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยดูแลช่องคลอดที่ดีทำให้เกิดการติดเชื้อของ เอช พี วี น้อยลงนะครับน้อยลง ในผู้ที่ดื่มนมนะในผู้ที่ดื่มนมการทานตัวโปรไบโอติกก็ช่วยให้อาการแพ้นมลดลงและก็ช่วยอาการ แล้วก็ช่วยอาการแพ้อาหารโดยทั่วไป ลดลงด้วย นะลดลงด้วย ทั้งแพ้นมทั้งแพ้อาหารบางประเภทบางคนแพ้ถั่วบางคนแพ้กลูเตนบางคนแพ้ต่างๆพวกนี้นะครับ ลองใช้จุลินทรีย์ไปสักระยะหนึ่งสักเดือนสองเดือน แล้วกลับไปกินอาหารที่คุณเคยแพ้ใหม่ก็อาจจะพบว่าอาการแพ้ลดลงหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับนี่เป็นเป็นอะไรที่ทำให้ร่างกายเรานั้นสามารถใช้อาหารรับอาหารได้หลากหลายมากขึ้น แต่ต้องกินต่อเนื่องกันประมาณสักสามเดือนนะครับกว่าจะปรับให้ ภูมิต้านทานของร่างกายเราเนี่ยสามารถแข็งแรงที่จะสู้ กับอาหารบางประเภทที่ท่านเคยแพ้ได้ นี่มีความ สำคัญมากนะครับนอกจากนั้นสิ่งสำคัญของจุลินทรีย์ทำให้สมองโดยเฉพาะยิ่งสมองส่วนหน้า front lobe ทำงานได้ดีทำงานได้เด่นขึ้นเกิดความผ่อนคลายนะครับเกิดความผ่อนคลายเกิดความคลายตัวของอารมณ์ได้ดีขึ้นเครียดน้อยลง มีความกังวลน้อยลง นี่คือ ผลดีมากของสารคัดหลั่งจากจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับส่งผลถึงสมองด้วยเพราะวันมันวิ่งทั่วร่างกายสารคัดหลั่งของจุลินทรีย์พอเข้าหลอดเลือดแล้วมันวิ่งทั่วร่างกายมันก็ช่วยให้สมอง ทำงานได้อย่างดีด้วยนะครับ front lobe ทำงานเด่นขึ้น เมื่อ front lobe ทำงานเด่นขึ้นก็ทำให้เกิดอาการผ่อนคลายได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่ ที่มีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่ขี้โมโหขี้หงุดหงิดใจร้อนหรืออารมณ์เครียดหรือกังวลต่างๆทานโปรไบโอติกไว้ครั้งหนึ่งสอง สองพันล้านเซลล์ต่อหนึ่งซองวันหนึ่งทานสักสองซองก็ได้ประมาณ สี่พัน ล้านเซลล์ต่อวันนะครับทำทานไว้ทานไว้เพื่อเติมตัวจุลินทรีย์เข้าไปทุกวันเพื่อจะได้เกิดสารคัดหลั่ง ออกมาทุกวันทุกวันนะครับเพราะจุลินทรีย์นี่เวลามันทำงานแล้วมันก็ตายไปมันไม่อยู่กับเรายั่งยืนยงนะ ทำงานแล้วก็ตายไปงั้นเราก็ต้องเติมเติมเข้าไปเป็นระยะระยะเพื่อจะให้เกิดการมีสารคัดหลั่งเข้าสู่กระแสเลือดทำให้เกิดประโยชน์ต่างๆหลายๆข้อที่ผมพูดมาแล้วเนี่ย ครบทุกข้อเนี่ยมันจะได้สมบูรณ์แบบสำหรับทารกสำหรับทารกนะครับการกินโปรไบโอติกเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยอาจจะใส่นม เวลาเด็กเด็กดูดดูดดูดนมจากขวดนะฮะ ใส่ผสมเข้าไปด้วยสักเล็กน้อยนะครับประมาณหนึ่งเนี่ยอาจจะประมาณหนึ่งในสี่ หนึ่งในหนึ่งในห้าของหนึ่งซองของโปรไบโอติกเนี่ยนะครับผสมนมให้เด็ก ทานด้วยในเด็กทารกที่มีอายุหกเดือนขึ้นไปนะครับก็จะทำให้การเกิดการแพ้หรืออาการภูมิแพ้ของทารกลดลงนะครับ และมันก็เป็นการสร้าง มาตรฐานของคุณภาพชีวิตของทารกนั้น ให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงในระยะยาว เมื่อเขาโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นนะครับ เขาจะได้มีตัวโปรไบโอติกเนี่ยอยู่กับเขาตั้งแต่อายุหกเดือน ก็จะทำให้ สุขภาพของเขาแข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้นมีภูมิแพ้น้อยลงนะครับ นี่คือประโยชน์น่าจะเป็นสิบข้อนะของตัวโปรไบโอติกที่ผมพูดในวันนี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้รับ ข้อมูลที่ดี นี่คือข้อมูลอย่างละเอียดพอสมควรทีเดียวสำหรับคุณสมบัติของโปรไบโอติกที่ผมพูดถึงในวันนี้นะครับหาทานไว้ครับหาทานไว้ราคาไม่แพงของถูกนะครับของดีราคาถูกแต่ว่าเลือกยี่ห้อหน่อยนะครับเอายี่ห้อที่ เชื่อถือได้ก็ถ้าเผื่อสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับทางศูนย์ซีเกนก็สามารถที่จะช่วยให้ท่านผู้ชมได้มีตัวโปรไบโอติกที่มีคุณภาพทานได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์ได้สาระจากคลิปในวันนี้มากทีเดียวเรื่องของโปรไบโอติก ขอบคุณครับ